นี่เลยนะครับเราเนี่ยต้องมัดหน่อยนะทุกคนกลัวว่ามันจะหนีไปกินไก่ชาวบ้านนะครับผมเนี่ยก็ให้อาบน้ำอาบน้ำเป็นเสร็จแล้วนะ ผมก็มัดขาไว้กับ ต้นไม้นะครับเพื่อที่จะไม่ได้หลุดนะครับผม แต่ว่า มันจะกินเปล่า สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมเบจคนเดินป่านะครับวันนี้เนี่ยผมจะพาพี่เนี่ยมาอัปเดตอาการเจ้ากอลั่มนะครับที่ผมเนี่ยพากลับมาที่บ้านนะครับผมเนี่ยได้เช็ดเนื้อเช็ดตัวแล้วก็ให้กินยาเป็นเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวของกอลั่มเนี่ยก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะแล้วก็ต้องบอกพี่นะครับว่าผมเนี่ยเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้กอลั่มเนี่ยผิวหนังเนี่ยสะอาดเลยนะทุกคนเหมือนคนปกติเลยนะเหมือนในกอลั่มเนี่ยจะ เอาอะไรบางอย่างเนี่ยทาตัวนะครับพี่ เอฟ ซี ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาข้าวเนี่ยให้กินดูนะไม่รู้ว่าเจ้ากอลั่มเนี่ยจะกินข้าวหรือเปล่านะครับก็จะมีปลานะพี่พี เอฟ ซี นะก็โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผมเดี๋ยวผมจะพา พี่ๆนะดูเจ้ากอลั่มนะครับ ก็ ผมเนี่ยต้อง ไว้อยู่ข้างนอกนะทุกคนนะ นี่เลยนะครับ ก็ เราเนี่ยต้องมัดหน่อยนะทุกคนกลัวว่ามันจะ หนีไปกินไก่ชาวบ้านนะครับก็ผมเนี่ยต้องคอย save ไว้นะครับพี่ๆถ้ามันหลุดไปกินไก่ชาวบ้านเนี่ยผมซวยนะครับเพราะว่าผมเองเนี่ยเป็นคน พาเจ้ากอลั่มเนี่ยกลับมานะครับนี่นะผมเนี่ยก็ให้อาบน้ำอาบน้ำเป็นเสร็จแล้วนะ ก็คือ ผิว แล้วก็เหมือนคนปกติเลยนะครับพี่ๆเหมือนเขาเนี่ยจะ เอาขี้เถ้าหรือขี้ดินเนี่ยทาตัวให้มันดำ เพื่อที่จะได้กลมกลืนกับ พวกแบบตอนมืดๆอ่ะมันจะได้กลมกลืนนะครับพี่ๆครับก็ นี่นะ ผมก็มัดขาไว้กับ ต้นไม้นะครับเพื่อที่จะไม่ได้หลุดนะครับผม ก็ผมก็ให้กินยุงกินยาแล้วก็เช็ดเนื้อเช็ดตัวเสร็จแล้วนะผมให้ใส่เสื้อนะครับแต่ว่าเขาไม่ชอบใส่นะครับผม ก็มาได้ประมาณหนึ่งวันสองวันแล้วนะทุกคน ก็ เพิ่งจะมาอัปเดตอาการให้พี่ๆดูนะครับ หิวข้าวอย่างกอลั่ม หิวข้าวอย่าง กอลั่มเนี่ยหิวข้าวแล้วนะครับทุกคน นะผมก็ต้องมัดไว้นะทุกคนก็ไม่มีดราม่านะเพื่อ ความปลอดภัยของเด็กในหมู่บ้านนะครับพี่ๆนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยจะ ตั้งกล้องทิ้งไว้ให้พี่ๆดูนะครับว่า เจ้ากอลั่มเนี่ยจะ ทำ พฤติกรรมอะไรหรือเปล่านะ เมื่อเราหนูคุยนะเราเหมือนนะแบบเราจะจ่องอันเด็กคนนั้นละ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้นี้นะครับพี่พี เอฟ ซี เดี๋ยวผมจะกลับไปเอาข้าวให้นะครับก็ผมไม่กล้าเข้ามาในบ้านนะต้องมาไว้ข้างนอกก่อนนะทุกคน ก็ นั่นแหละทุกคนก็ไม่ดราม่าผมนะครับที่ผมมัด ขากอลั่มนะครับผม ก็เพื่อความปลอดภัยของเด็กในหมู่บ้านหรือ พวกชาวบ้านนะ ถ้าผมรักษามันหายแล้วน่ะ ผมจะกลับไปส่งมันนะ แต่ว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันไม่ทำร้ายผมนะครับพี่ๆนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องทิ้งไว้นี้นะ เดี๋ยวเข้ามาให้นะกอลั่ม เมื่อลองคุยแล้วเมื่อยแล้วล่ะ เดี๋ยวมันมีเสือ เดี๋ยวผมเนี่ยอาจจะต้องก่อไฟให้มันสักกองหนึ่งนะเพื่อที่จะได้ไล่ยุงนะครับพี่ๆเพราะว่ายุงมันเยอะนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะรีบกลับไปเอาเข้านะ เพราะว่าผม บ้านผมอยู่ข้างๆนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวมานะครับ
เออ
โอเคพี่ๆตอนนี้นะผม เอาเข้ามาให้แล้วนะ แต่ว่า มาแกะกินเปล่า แล้วใครน้องไม่ มือคุยแล้วละ เนี่ยทุกคนผม รอเข้ามาให้กินนะไม่รู้ว่าเขาจะกินหรือเปล่านะครับก็ผิวหนังเนี่ย สะอาดขึ้นเยอะนะตั้งแต่ผมเนี่ย อ่า เช็ดเนื้อเช็ดตัวให้นะครับเดี๋ยวให้เขากินข้าวก่อนนะผมจะก่อไฟให้นะครับพี่ๆ เดี๋ยวก่อไฟให้นะกอลัม ถ้าให้เดี๋ยวกลับไปส่ง ห้ามหนีไปไหนนะ บอกเลยนะถ้าไม่ไม่เชื่อฟังเนี่ย เดี๋ยวจะโดนทำโทษ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อไฟไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวผมเนี่ยจะก่อไฟไว้ตรงนี้ทุกคนสักกองหนึ่งนะครับ แล้วก็ยุงเนี่ยเยอะนะ กินเลย กินเลยเจ้ากระลัม อร่อยเปล่า ทุกคนก็เจ้ากระลัมเนี่ยมันชอบนะ มันบอกว่าอร่อย เนี่ยทุกคน แล้วก็ไฟติดแล้วนะครับ อร่อยป่ะกอลั่ม อร่อยเปล่ากอลั่ม เนี่ยทุกคนผมก็ก่อไฟให้กอลั่มกองหนึ่งแล้วนะครับ กินเลยกิน กอลั่มเนี่ยไม่ยอมให้ผมเห็นหน้าเลยนะผมมาเห็นนะครับแต่ว่าเหมือน กอลั่มเนี่ยหลบกล้องนะครับพี่ เอฟ ซี เราต้องก่อไฟกองใหญ่ๆเลยนะ เนี่ยทุกคนก็ ข้างๆบ้านเลยนะ แต่ว่าผมต้องห่างไกลจากเด็กหน่อยนะครับพี่ๆ โอ้โหทุกคน กอลั่มเนี่ย มันกินกับมือนะไม่กินกับช้อนนะครับ มันกินหมดเลยอ่ะพี่ๆ อร่อยเปล่า กอลั่มกินอร่อยนะครับพี่ๆครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะ ค่อยๆฝึกนะครับผมให้กินของสุก นะครับผมจะไม่ให้กินของดิบนะครับผม ไฟจะดับแล้วนะ นี่แหละทุกคนถ้ามีความแบบนี้เนี่ยดีเลยนะครับไล่ยุงได้ ดีเลยนะ ใส่ฟืนเยอะๆ โอเค กินได้ยังกอลั่ม ฮะ กอลั่มกินหมดแล้วนะทุกคน โอ้ เนี่ยทุกคนเป็นปลา ปลานิลทอดสุกนะครับแล้วก็ราดพริกแกงนะ เจ้ากอลัมเนี่ยกินหมดเลยนะครับ เหลือแต่กระดูกนะครับพี่พี เอฟ ซี ก็กอลัมเนี่ยไม่ยอมพูดเลยนะไม่รู้ว่าพูดได้หรือเปล่านะครับ ผอมแห้งมาก จริงๆอะกอลัมเนี่ย ตัวมันดำมากนะทุกคนเหมือนมันเอาอะไรมาทานะก็คือผมเนี่ยเช็ดเนื้อเช็ดตัวแล้วก็ให้กินยาให้เนี่ยตัวสะอาดขึ้นเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูเชือกนะว่า แน่นพอไหม ดูขาดิ เอ้ยอย่าแก่เชือกนะเว้ย เข้าใจป่ะ ผมจะไม่มัดแน่นเกินไปนะ ถ้าไอ้กอลัมไม่เชื่อฟังผมเนี่ยผมต้องจัดการมัน นะครับผม นะ ก็โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามานั่งคุยกับมันก่อนนะ ว่าจะคุยกับมันรู้เรื่องหรือเปล่านะครับแต่ว่าไอ้ตัวนี้เนี่ย มันไม่ทำร้ายผมนะครับแต่ถ้าเป็นตัวอีกตัวหนึ่งเนี่ยตัวมันจะดำเมี่ยมนะแล้วก็ใส่สร้อยคอแล้วก็ข้อมือนะทุกคน ที่ เอ่อพาย สอนเนี่ยไปที่บรรพบุรุษนะครับผม นายตัวนั้นเนี่ยผมไม่เจอเลยนะครับก็ไอ้ตัวนี้เนี่ยที่ผมทำร้าย ทำตัวทำผิดตัวนะครับพี่ๆนะครับผม โอเคทุกคน โอเคครับพี่พี เอฟ ซี ครับเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะเอาถ้วยเนี่ยไปเก็บแล้วนะครับ ก็ นั่งคุยกับเจ้ากระลำเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ เหมือนเขาจะพูดไม่ได้นะครับพี่ๆแต่ว่า ถ้าเป็นอีกตัวหนึ่งเนี่ยพูดไทยชัดมากแล้วก็ฉลาดนะครับทุกคน นะมันตอบโต้เราตลอดเวลาเลยนะครับแต่ตัวนี้เนี่ย เขาไม่ตอบโต้ผมนะ ก็ถ้าเขาไม่ทำร้ายผมเนี่ยผมก็จะไม่ทำร้ายเขานะครับ นี่นะ ตัวเขาเนี่ย สะอาดขึ้นเยอะนะทุกคน จากดำๆเนี่ย เริ่มดีขึ้นนะ ก็เขาก็นอนแบบนี้ได้นะทุกคนเพราะว่า ตอนที่เขาอยู่ในถ้ำเนี่ยเขาก็นอนในถ้ำนะครับ พงผมก็ไม่มีนะ ก็ผมก็จะคอยอัปเดตอาการเจ้ากอลัมเนี่ยให้พี่ๆได้ ชมเรื่อยๆแต่ว่าตอนนี้เนี่ย อาการ กอลัมเนี่ยดีขึ้นแล้วนะครับ ก็ไอตอนที่ผมไปกับเพื่อนทีนะผมเจอ มันนอนอยู่ในถ้ำนะนอนหดตัวนะครับแล้วก็ผมจับตัวเนี่ยตัวร้อนจี่เลยนะครับพี่พี เอฟ ซี ไฟเนี่ย ดับเดี๋ยว น้อง เดี๋ยวผมจะมาก่อไฟให้เขาใหม่นะ ก่อแบบให้กองใหญ่ๆเลยนะ ก็นี่แบบไล่ยุงนะผมก็ทายากันยุงให้แล้วก็ให้กินยา เรียบร้อยนะครับทุกคน โอเค ห้ามหนีไปไหนนะกอลัม อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็อย่า แก้เชือกนะ อยู่อย่างนี้แหละ ก็คือถ้าฝนตกนะผมก็ต้อง พาเขาไปอยู่ที่ร่มนะครับพี่ๆก็ โอเคทุกคน ก็ สำหรับคลิปนี้นะก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับก็ มาอัปเดตอาการให้ พี เอฟ ซี เนี่ยได้ดูนะครับว่ากอลัมเนี่ยเป็นไงบ้างนะก็อาการดีขึ้นเยอะแล้วนะครับ ก็โอเค ใครที่ชอบก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับหนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ย ได้อัปเดตอาการให้เจ้ากอลัมเรื่อยๆนะครับผมโอเคอยู่นี่นะกอลัมห้ามหนีไปไหนนะ ไปทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม